แขกรับเชิญคิวเขายากมากจริงๆเราจะมาเลื่อนอ่ะมันไม่ได้แล้วเธอนึกออกปะ
เพราะเขาคือแชมป์มาสเตอร์เชฟจ้ะรู้ใช่ไหมว่าเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลย
เขาก็ต้องมีส่วน รู้ใช่ไหมว่านี่ก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันปาท่องโก๋
อุ้ยเธอ มันออกมา
ปิด แต่เอาจริงๆไม่ได้เป็นอะไรกันครับทั้งๆที่อยากเป็นทั้งๆที่อยากเป็นทั้งๆที่อยากเป็น
Lady Jackie ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับนะคะเข้าสู่รายการอาหารระดับ 0.5 ในวงการ YouTube รายการที่มีคนดูเยอะที่สุดบนโลกใบนี้นั่นก็คืออร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมสำหรับ EP นี้นะคะบอกได้เลยว่าแขกรับเชิญก็คือดูรู้เลยว่าให้แขกวนไม่มีคนคบมีกันอยู่แค่นี้ ซึ่งเทปนี้นะคะเราต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าจะตามยถากรรมมากๆเพราะว่าตั้งแต่เช้ามาเนี่ยไม่มีอะไรลงตัวเลยสักอย่าง รวมถึงประตูห้องน้ำที่อยู่ๆก็ล็อกตัวเอง
แต่วันนี้คือแขกรับเชิญคิวเขายากมากจริงๆเราจะมาเลื่อนอ่ะมันไม่ได้แล้วเธอนึกออกปะ
เพราะเขาคือแชมป์มาสเตอร์เชฟจ้ะ
เข้าได้ยัง
ยัง
อ๋อ
อุ้ยไฟดับตั้งแต่เช้ามาเนี่ยไม่มีอะไรลงตัวเลยสักอย่าง เขาเป็นแชมป์มาสเตอร์เชฟและเขามารายการอาหารกะโหลกกะลาของเรา โอเคค่ะเรานะคะขอเสียงปรบมือไปให้กึกก้องกึกก้องนะคะ คุณปออรรณพค่ะ
บิดจังบิดจังบิดจังบิด
ความโสดประมาณกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยกระปิบกระปอยปอย
นี่คืออะไรอ่ะเปิดตัวเหรอ
ไม่รู้ เปิดตัวเปิดตัว
อยากไม่ชอบเปิดตัวยิ่งใหญ่เหรอ
เปิดตัวนิดนึงครับผม
ตอนนี้คือเราอ่ะได้บอกปอไป
ว่า
ว่าเราจะทำปาท่องโก๋ร่วมกัน
เป็นการมัดมือชกสุดๆคือโทรมาบอกว่ามาทำอาหารมีเมนูอะไรอยากจะทำบ้าง
มีน้ำพริก มีพริกแกง มีเครื่องแกงต่างๆ แกงต้งแกงใต้ หาทุกอย่าง
สุดท้ายบอกว่าจะทำปาท่องโก๋ถามกูเพื่อ ซึ่งแจ้งไปแต่แรกว่าไม่ถนัดของหวานแต่ว่าได้ทำ
ไม่ต้องกลัว
ปาท่องโก๋
เราเป็นกุ๊กเราเป็นเชฟนะเดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่ากุ๊กจะกุ๊กจริงหรือว่ากุ๊กกุ๊กกู
กิ๊กกุ๊กกิ๊ก
ปาท่องโก๋ที่เราจะทำเป็นปาท่องโก๋ที่ต้องมีลักษณะการต่อตัวขึ้นไปสามารถเอาลาวาเป็นแบบเป็นภูเขาไฟลองจินตนาการนะเป็นภูเขาไฟขึ้นงี้แล้วก็เอาแบบลาวาซึ่งคือสังขยาชาไทยใส่เข้าไปตรงกลางแล้วให้มันแหลกออกมา
เพื่อ
เพื่อความสวยงามไงหนูปอ
เรามีประวัติร่วมกันในปาท่องโก๋ไง
อ่ะ
อ๋อ ภาคเหนือเหรอ
ใช
เชียงใหม่เหรอเขาว่าไดโนเสาร์ช้างไทย
่
ศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิดศิลปะไม่มีถูกไม่มีผิด
แล้วก็ไปสาบเขานะ
ไม่ได้สาบ
เหมือนจิ้งจกมาก
นี่วันนี้ค่ะว้า
เดี๋ยวจะพิสูจน์ให้ดูว่าจิ้งจกของคุณเนี่ยจะสู้ภูเขาไฟได้หรือไม่
โอเคจ้ะถ้างั้นเรามาเริ่มทำกันเลยไหม
ใช่
โอเค
ขั้นแรกทำแป้งก่อนปาท่องโก๋มันก็ต้องมีส่วน
รู้ใช่ไหมว่าเนี่ยทำอะไรไม่เป็นเลย
รู้ใช่ไหมว่านี่ก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันปาท่องโก๋
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
วิธีทำปาท่องโก๋เมนูทำง่าย
เนี่ยปอติดแกรมอะปอติดแกรมอะ
แกรมคือ
แบบติดเป็นกุ๊กอะติดเป็นเชฟอะ
อ่ะมามึงมาทำปาท่องโก๋กันพวกมึงจะใส่เหี้ยอะไรก็ใส่เข้าไปแดกได้ก็แดก แดกไม่ได้ก็
ก็ดึงแดก
โยนทิ้ง
โยนทิ้งเนี่ยไม่ทัน
จ้ะ อ๋อเหรอ
กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ทิ้งไป
เทปยานอวกาศ
แป้งสาลี225 กรัมไม่ได้สิ ไม่มีเครื่องชั่งให้ด้วย
ใช่
ต้องใช้
มาแล้วค่ะ
มาแล้ว
เธอไปดูสิ
ถ้าพี่ มาซ่อมประตูใช่ไหมคะ เริ่มครับ คุณพี่ใช้เสียงดังไหมคะ เดี๋ยวอาจจะมีบ้างดีค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
เยี่ยมไปเลยค่ะ
ก็คือ
เยี่ยม
ให้รู้ไว้ว่าเสียงที่เกิดขึ้นระหว่างการถ่ายทำก็คือเสียงซ่อมห้องน้ำจริงๆแป้งต้องร่อนก่อนด้วยไปร่อน
เดี๋ยว
ติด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 อ่ะโอเคร่อนแป้งเสร็จแล้ว
เดี๋ยวสิเธอทำไมต้นไม่ต้องร่อนหรอแบบร่อนจริงจังอะ
มันมีที่ร่อนไหม
เธอเข้าใจเขาว่า adapt apply adapt apply ไหม
อ่ะมีเอา อะไรมา
you know
นี่ถี่พอไหม
ที่ปิดน้ำมัน
เอ้ยอันนี้ได้นะเนี่ยร่อนไปจากคุณชาคลีน
โอเค
อ่ะ
คือมันออกข้างๆใช่ปะ
มึงมันไม่ได้ว่ะ
adapt apply เป็นไงล่ะ
เธอเข้าใจเขาว่า adapt apply ไหม เฮ้ยมันลงไปอยู่นะ
ได้แต่อ่ะ
เฮ้ย มันนบทองบริสุทธิ์ วิแววไม่ดีเลยอ่ะ
อ๋อมันทำอย่างนี้
ไหนๆก็ไหนๆก็ไหนๆละ ขอถามคำถามที่แบบติดค้างในใจมานานได้ปะ
ว่า
อยากรู้ว่าปออรรณพทองบริสุทธิ์อะเป็นอะไรกับดิวอริสราทองบริสุทธิ์
อุ้ยไม่ได้เป็นอะไรเลย
ทำไมนามสกุลเดียวกัน
อยากเป็นเหมือนกันอยากบอกพี่ดิวโอนเงินให้หน่อยน้องชายคนนี้ อยากได้เงินอะไรอย่างเงี้ย
อยู่ๆก็อยากเป็นน้องชายเขาเหรอ
ว่าจะแบบ DM ไปหาเซบาสเตียนใช่ไหมบอกว่า
ลีเหรอ
I'm her
อะไร
brother
อ๋อ
can you transfer money
เดี๋ยว ก่อนจะทักไปหาผัวเขาอะเราต้องทักไปหาตัวการก่อนก็คือตัวพี่ดิวก่อน
พี่ดิวเหรอ เคยถามแล้วเคยเล่นละครกับพี่ดิว
พี่ดิวเขาไม่ได้รู้เรื่องไหม เอาเหรอพี่ดิวว่าไงอะ
ก็ไม่รู้จักกันก็ไม่รู้จักกัน ตอนเด็กๆอ่ะต้องบอกเพื่อนว่าเนี่ยพี่สาวเล่นละครเนี่ยตอนนั้นเรื่องอะไรสุดขอบฟ้าอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะที่เล่นกับก๊อฟไม้อ่ะ
จริงเหรอ
อ๋ออุบัติรักสุดขอบฟ้า
หรอ
อันนั้นอ่ะกำลังพี่ดิวดังตอนเรื่องนั้นไง
ใช่ใช่
แต่เอาจริงๆไม่ได้เป็นอะไรกันครับทั้งที่อยากเป็น
หมายถึงกับพี่ดิวเหรอ
ครับกับใครอ่ะกับใครอ่ะ
เธอจะมีใจหรือเปล่า เธอแค่มองมาที่ฉันหรือเปล่า
อ่ะร่อนเสร็จแล้วเห็นไหมมันจะฝอยขึ้นอ่ะทิ้งให้ไม่ถ่าย
มันจะละเอียด
กล้องอยู่ไหนอะ
มันจะเบาๆขึ้น
ไหนดูดินี่ทางนี้ทางนี้
เหมือนเดิมเลยจ้ะ 1/4ช้อนชา อ่ะทำเข้าไปเรามีแป้งที่เตรียมไว้ผงฟู1ช้อนชา โอเคจะได้ฟูฟู
ร่อนแล้วนะ
ร่อนเลยจ้ะ ยีสต์1ช้อนชา
นี่เสกขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้สินี่เขาชอบบังกล้องฉันน่ะ
อุ้ยยีสต์มันหล่นไปเยอะมากเลยอ่ะขอเติมอีก
โอ้โหย้อนดูภาพ พวกมึงบังดันกูมาฝั่งนี้ค่ะมึงผลักกูค่ะ
เออห้องน้ำเปิดได้เหรอวะ
อุ้ยจริงเหรอ
อ่ะพักเบรกโฆษณาไปชมห้องน้ำสักครู่ครับ
เขาดูกัน
อันนี้มันหลุด
อ๋อแล้วหนูต้องเปลี่ยนกุญแจใหม่เลยไหมคะ อ๋อ
สบายใจยัง
สบายใจละ
น้ำตาล20 กรัมเนี่ยประมาณ100ถ้า20 กรัมก็ประมาณ1/5แล้วก็เอา1/4แล้วก็ลดน้ำหนักลงนิดนึง
ฮะเขาพูดกับใครเขาพูดกับใครอะคะ
เกลือเนี่ยเขาเขียนว่า1ช้อนชาก็บิดบิดเข้าไปกะเอา
นะแป๊บนึงกูขอดูประตูแป๊บนึงได้ไหม
ได้ครับ
อย่าเพิ่งทำนะ
พักโฆษณาชมห้องน้ำสักครู่ครับ
อย่าเพิ่งทำต่อกูขอร้องอย่าเพิ่งทำต่อ
เอาเข้าเว็บก่อนได้ไหมแล้วก็ระหว่างรอเอาเข้าเว็บก่อนนะ
เอาเข้าเว็บก่อน
เชิญครับคุณผู้หญิง
ใส่ตรงกลางนิดเดียว
ใช่ครับนี่เราแหวกมันรูตรงกลางแล้วไง อ๋อไม่มีความตรงกลางเลยนะเหมือนจะเยอะไปหรอแจ็คกี้พอก่อนนะ
เออมันก็พอได้ปะ
ได้
หมายถึงพอได้แล้ว
เลิกทำกันได้แล้วอย่างเงี้ย
ล้างมือก่อน
ใส่น้ำมันนิดนึงผสมผสมเสร็จปั๊บ
ก็ดูดีอยู่นะ
เอาไปใส่ในที่ร้อนชื้น
ซึ่งปออรรณพคิดว่าจะไปไว้ที่ไหนคะ
เอาใส่ไว้ในไมโครเวฟแล้วก็เอาน้ำร้อนใส่ไว้ถ้วยหนึ่ง
นี่น้ำก๊อกสิเหมาะสมเป็นเพื่อนกันน้ำก๊อก
อันนี้เราไม่ได้ใช้อะไรอยู่แล้วแค่ให้มันเป็นไอน้ำอยู่ด้านใน
อ๋ออันนี้ทำอะไรเอ่ย
ล้างมือ
ต้องล้างด้วยเหรอ ถ้าใจเราสะอาดอะไรก็สะอาดค่ะ
อาบน้ำบ้างไหมเราอะ
ถามถูกวันซะด้วย
จริงเหรอไม่อาบน้ำเหรอ
อะไรอาบแล้ว
มีพิรุษนะ
สาบาน
เมื่อเช้ามันรีบอ่ะเมื่อเช้ามันรีบอ่ะ
ไม่อาบจริงเหรอ
อะไร
แต่นางเอกชื่อดัง
วันนี้มันรีบวันนี้มันตื่นเช้ามามันเกิดหลายๆเหตุการณ์อะ
มันก็ลืม
ตื่นกี่โมง
ตื่น10:30คุณหมอบอกให้ฉันนอนหลับอย่างเพียงพออย่างน้อยวันละ6 ชั่วโมงจ้ะเราลองคุยกันดีๆไหม
ได้ครับคุณแจ็คกี้ครับเดี๋ยวผมรอให้น้ำเดือดแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยวจะเอาอันนี้ใส่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาทำสังขยากันนะครับ
ได้ค่ะคุณปอ
อย่าเพิ่งใจร้อนนะครับ
ไม่มีใครใจร้อน
เลยเดียวนะครับ
ได้เลยค่ะคุณปอน้ำเดือดหรือยังคะนั่นน่ะ
ใกล้แล้วครับ
โอเค
อุ้ยเดือดแล้วเดือดแล้วปุดๆพอ
อ๋อโอเคจ้า ทำสังขยาลาวา
เราเช็ดก่อนได้ไหมเช็ด
เช็ดอะไรอ่ะ
ไม่ต้องเช็ดหรอ
เช็ดแล้วทิ้งเช็ดแล้วเช็ดแล้วทิ้ง
ก่อนอื่นเราเอาชามานี่ก่อน
มาอะไร
มากรอกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนชงอ่ะชงชาเอามาเติมน้ำร้อน
ชานี่คือเป็นยี่ห้อชาเคอรีนนะคะ
ท่านผู้ชมช่วยด้วยค่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไม
มีคนแขกทะเลาะกัน
ชาเข้ม
มาละเพลงประจำของเรามาละ
เอา
คือนมมันเนาะ
ยางวงมีไหมยางวง
มีค่ะเชฟ
อะไรนะ
ยางวงภาษาโบราณนะ
มีค่ะเชฟ
อาจจะกี้เรียกอันนี้ว่าอะไร
หนังวองจ้ะ
อะไรนะ
หนังวอง
คืออะไรวะเรียกว่าอะไรพี่เสกเรียกว่าอะไร
หนังยาง
ยางวง
หนังวองจ้ะ
อ่ะเม้นกันมาเรียกว่าอะไรเพราะเราต้องการน้ำชาเข้มข้นอยู่แล้ว
โอเคโอเคแตวแล้วจ้ะ
แต่เอาแปลว่าอย่าง
คือแตวคือลักษณะของการเอาอะไรลงไปจุ่มและแกว่งจ้ะ
ใช้ไข่แดง4ฟองอ่ะ
โอเคได้ค่ะเชฟหนูทำได้ค่ะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า
น้ำตาลทราย150กรัมอันนี้มาประมาณครึ่งถ้วยตวง
แจ็คกี้จ้า
นิดนึง
เป็นการลดต้นทุนเนาะ
กะเอาได้พวกเกลือเนี่ย แป้งข้าวโพด1/2ถ้วยตวงครึ่งถ้วย ครึ่งถ้วย
เธอก็มี skill นะเนี่ย
ฉันบอกเธอแล้วไงว่ายายฉันน่ะทำขนมอยู่ที่เยอรมัน
แต่ฉันอยากให้พี่ปอทำท่านี้อ่ะ
ต้องจับอย่างนี้ด้วยใช่ไหม
พี่ปอ
คิดเหมือนกันเลยแต่ไม่ได้พูดออกมา
ลองดูเนี่ยกูออกมาดูเลยเนี่ย หนูอย่าเหมือนจริงมากอย่าเหมือนจริงมากเดี๋ยวมันออนไม่ได้
ปึ๊บปึ๊บ แล้วเดี๋ยวเอานี่บัง
อยากให้มีมือเธออยากให้อันนี้เป็นภาพเปิดตัวจังเลยอ่ะ
นี่ได้ เรากองเพื่ออะไร
กรองเพื่อให้สังขยาเนียน
เสร็จแล้ว ตุน
ต้มน้ำให้เดือดใช้น้ำอะไรก็ได้
เดือดแล้วค่ะเชฟลดไฟไหมคะเชฟ
ลดเหลือไฟกลางหรือไฟอ่อน
1,300ได้ไหมคะเชฟ
ได้คนไปเรื่อยๆคนไปด้วย ดีมาก
อุ้ยเปิดนบคะ
ว้าย
อุ้ยเธอ มันออกมา เฮ้ย
ปิด
อุ้ยเชฟทำไงอ่ะ
เดือดเกินปะ
ใช่ใช่ลดไฟลดไฟเดี๋ยวต้องลดไฟ
ไหนชิมซิเธอชิม
เนี่ยปาดข้างๆเนี่ย
หวานน้อยไปไหม
ไม่นะก็อร่อยดีนี่
งั้นก็โอเคจบ
เฮ้ยมันอร่อยเลยหรอ
มาร่วมลุ้นกันว่าแป้งจะฟูขึ้นมาใหม่ ฟูจ้ะ ขอโทษทีเห็นไหม
จริงปะเนี่ย
ยีสต์มันทำงานเห็นไหมสูตรของวานนบทำได้
ไม่ใช่จ้ะพวกเธอทำอันนี้ก็นานมาก
มันก็คือ3 ชั่วโมงพอดีนี่ดูดิดูความยีสต์มันทำงานสิมันจะเป็นแบบมันจะเป็นฟองด้านในอย่างเงี้ยทำให้ปาท่องโก๋หรือว่าขนมปังที่เราจะทำมันฟูก็คือสามารถเอาไปใช้ได้นี่ <laughs> พอมันขึ้นมาพูดได้เลยไง
งั้นเดี๋ยวเราจะแยกกันอันเนี้ยทำเป็นไดโนเสาร์เพราะว่าเราจะได้ชิมแป้งของปอจะได้ด่าถูกเข้าใจปะส่วนอันเนี้ยเดี๋ยวเราทำเป็นลาวา
เราทำเป็นภูเขาไฟ
ภูเขาไฟ
เริ่ม
ทำภูเขาไฟเริ่มปั้นจ้ะ มันมีแบบทริคอะไรเยอะเต็มไปหมดหนู
มันจะได้ไม่ติดมือ
แล้วอะไรรู้ป่ะ แล้วดูนะทำให้แต่ตัวเองนะไม่เคยจะทำให้กูหรอกเนี่ยแล้วไม่บอกใครด้วยนะว่า
ไม่เดี๋ยวทำให้
เดี๋ยวเราเอาน้ำมันนะครับราดมือกันนะครับจะได้แบบดูไม่ติดมาก
ไม่พูดนะแอบทำอยู่คนเดียวเงียบๆถ้ากูทักจะทำให้ไหม
เดี๋ยวทำให้ไง มันเหมือนเละไปอ่ะ
เห็นความปล่อยใจไปกับสายลมปะ
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า รู้จักกันมา แจ็คกี้จ้า แจ็คกี้จ้า
เห็บเหรอ อุ๊ย อุ๊ยได้แล้วนะ ดูดีอยู่
อุ้ยมันมาแล้ว
อนกมันได้แล้วเนี่ย
มันฟูฟ้องละอองฟิวนะ
ลงจิ้งจกเลยจ้ะ
เออมันฟู
ฉันอยากช่วยจังเลยแต่ฉันช่วยอะไรไม่ได้อะปานพมือเลยไปจบ ยา like that ยาขยุ่ม
เอาแล้ว
เอาละหมา
เฮ้ยเป็นเสือจากัว เธอมันเป็นเสือ
พริกด้วยมันจะไอ้นี่มันจะ เอาทัพพีใช่ไหม
ไข่เจียวเวะ
หัวหลุดแล้ว
อุ้ยแต่มันดูอุ้ยมันเป็นไดโนเสาร์อยู่นะ
เฮ้ยเป็นไดโนเสาร์อยู่แก
จริง
ปลอมปลอม
อุ้ยมันดูเหมือนไดโนเสาร์อยู่นะเนี่ยแต่ว่าแบบเหมือนไดโนเสาร์พันธุ์ที่มันดุร้ายหน่อยอ่ะพันธุ์อะไรนะ
ทีเล็กเหรอ
ทีเล็ก
เดี๋ยวก่อนตัวเนี้ย อันไหนหัวอันไหนหางวะ
นี่หัว
นี่ค่ะค่ะนี่ไงมือมันอย่างนี้อยู่เมื่อกี้เราปอเขาตั้งใจทำให้มันแบบเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่น้องแบบเขิน
นี่ขานี่หาง มืออย่างนี้
หรือว่าน้องคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่าน้องคลอดก่อนกำหนดหรือเปล่า
แจ็คกี้จ้า ชื่อแจ็คกี้จ้า
แล้วทำไมอยู่ปอถึงมาชอบทำอาหารนะ
เพราะว่าที่บ้านขายอาหารตอนเด็กๆอ่ะเป็น feel ข้าวแกงขับขายตามหมู่บ้านอ่ะพ่อทำแล้วนี่ก็ขับไปขายกับแม่
จริงเหรอ
แล้วนี่ก็ต้องตื่นมาขูดมะพร้าวตำพริกแกงเตรียมวัตถุดิบอะไรให้พ่ออะไรเงี้ยล้างผงล้างผัก
ที่จังหวัดชัยภูมิเมืองผู้กล้าพญาแลเหรอ
ใช่ อืม
แล้วหลังจากนั้นก็เลยชอบทำอาหารมาเรื่อยๆเหรอหรือมันเป็น skill ที่ติดตัว
มันไม่รู้หรอกว่ามันชอบมันเหมือนติดมาว่าแบบเราทำอาหารอะไรเงี้ย
แล้วตอนที่ไปประกวดอ่ะ
แล้วตอนที่ไปประกวด AF อะทำกับข้าวไหม
มาสเตอร์เชฟ
ตอนไปประกวดก็คือต้องเรียนเพิ่มเพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้เทคนิคอะไรเงี้ยแต่ว่าดูรายการอยู่แล้วรายการ
อ๋อหมายถึง AF อะนะหมายถึง AF อะนะ
Lady Jackie ค่ะ
น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ น้องบองร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ อันนี้ค่ะอันนี้ก็คือเมนู
ปาท่องโก๋ภูเขาไฟและไดโนเสาร์ยุคครีเทเชียส
เย
ไดโนเสาร์
้
ล่มสลายไงภูเขาไฟระเบิดใส่ไดโนเสาร์ก็คือสูญพันธุ์
ก็ถือว่าเราทำได้ดีนะปออรรณพทองบริสุทธิ์
ไดโนเสาร์ไหมเหม็นกันมา
ไดโนเสาร์
กล้าเหรอ กล้าอ่านเม้นท์เหรอ
อร่อยไหม
อร่อยเหรอเมื่อกี้ชิมเป็นไง
ก็เป็นปาท่องโก๋
อันนี้ขอชิมได้ไหม อร่อยดีนะ
แป้งมันมีรสชาติอ่ะเดี๋ยวอ่ะ
อุ้ย
นั่นไหนขอชิมแป้งที่เราซื้อมาสิทอดได้สุกอยู่นะข้างในอ่ะ
อันไหนอร่อยกว่า
คือแป้งของปอมีอากาศอยู่ในแป้งมากกว่าแป้งที่เราไปซื้อของเขามาแป้งที่เราไปซื้อของเขามามันมีความแน่นของตัวแป้งอะนึกออกปะแต่ถามว่ารสชาติมันอร่อยไหมรู้สึกว่าของปอมันจะออกเค็มนำกว่าอันนี้อันนี้คือหวานเอาละค่ะทุกคนคะฉันว่านี่เราก็ประสบความสำเร็จดี
หวานนะ
สุด
ในเทปที่ผ่านมาเนี่ยถือว่าพอได้ไหมอะไร
มันก็มีแบบอร่อย
ๆแค่นั้นพออร่อยนะอันนี้คืออร่อย
มันก็มีแบบอร่อยแต่เป็นอร่อยแบบต่างๆกันไปอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือดีเลยเธอจริงๆเอาเลยค่ะทุกคนค่ะอย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe นะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะในรายการอร่อยถูกใจอนามัยถูกลืมนะคะวันนี้ไปก่อนนะคะแล้วก็รอดูนะคะว่าแขกต่อไปจะเป็นใครหวังว่าจะไม่ต้องวนกันอีกไปแล้วนะบ๊ายบาย